อาจารย์ไพศาลแสนชัยได้เห็นนิมิตเกี่ยวกับดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในปีพุทธศักราช 2567 นี้ ดวงชะตาของพวกท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ดวงชะตาของพวกท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนั้น ต้องเจอกับความทุกข์ ความยากลำบาก ชักหน้าไม่ถึงหลัง นับหนึ่งไม่ถึงร้อย ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ในบางครั้งเริ่มต้นก็เหมือนว่าจะดี แต่สุดท้ายก็เหมือนมีอะไรมาถ่วง ดึงชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือให้ไปไม่ถึงไหน ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในปีพุทธศักราช 2567 นี้ เหล่าเทวดาทั้งหลายได้ส่งสารมาผ่านนิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนชัย ให้มาบอกข่าวคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าในปีพุทธศักราช 2567 นี้ เป็นปีที่ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะมีเหลือใช้เหลือเก็บ เปลี่ยนจากดวงร้ายกลายเป็นดวงดี ดวงชะตาของท่านจะพุ่งแรง แบบดึงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคนไหน ได้มาเจอคลิปวิดีโอนี้คำทำนายนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ แต่เป็นบุญวาสนาส่งให้ท่านได้มาเจอกับคำทำนายนี้ เพราะฉะนั้นท่านอย่าได้พลาดโอกาสดีๆนี้เด็ดขาด จงแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนท่าน ได้มีโอกาสรับรู้คำทำนายเช่นกัน ถือเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวท่าน เพื่อเป็นการเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ให้กับตัวท่านเอง เปิดคำทำนายจากนิมิตอาจารย์ไพศาลแสนชัย ได้พูดถึงดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าดวงชะตาของท่านได้มาถึงจุดที่ก้าวถึงเงินล้าน และบุญของท่านเริ่มที่จะทำงานแล้ว ถึงเวลาดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ที่ติดตัวท่านมาตั้งแต่กำเนิดกำลังจะถูกเปิด ท่านเคยรู้หรือไม่ว่า คนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว เพียงแค่รอเวลาที่จะผ่านบททดสอบจากสวรรค์เท่านั้นเอง เป็นของคนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือ คือเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ทำให้เป็นที่รักใคร่พอใจของผู้ที่ได้พบเห็น และได้ใกล้ชิดเป็นที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นเจ้าคนนายคน และมีหน้ามีตาในสังคม อย่างที่กล่าวไปแล้วนั้น ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีเหล่าเทวดาคอยปกป้องคุ้มครอง คอยประทานพรให้โชคให้ลาภ ทำความดีเพียงเล็กน้อย ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญอันมากมายมหาศาล ทำอะไรก็เจริญ ทำสิ่งไหนก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด ถึงแม้ว่าในเวลาเริ่มแรกของชีวิต อาจจะตกระกำลำบากในครอบครัวที่ยากจนก็ตาม แต่คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความฝัน มีเป้าหมายชัดเจนว่าชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จ และต้องร่ำรวยให้ได้ ทำให้ชีวิตเมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชะตาชีวิตจะพลิกผันจากฝ่ามือเป็นหลังมือ ที่เคยลำบากก็จะกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดง คนแรกของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ หากว่าคนไหนก็ตามที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่ตอนนี้ชีวิตยังลุ่มลุ่มดอนดอน ยังไม่ไปถึงไหน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง ยังไม่เคยพบกับคำว่าโชคดี หรือโชคลาภเลยก็ตาม อย่าเพิ่งน้อยใจไป เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบอกว่า นับจากปี 2567 นี้เป็นต้นไป ศรัทธาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ชีวิตของท่านนับจากนี้จะเจอแต่คำว่าโชคดี เงินไหลนอง ทองไหลมา นับเงินแทบไม่ทัน หรือว่าท่านจะทำอะไรก็เริ่มจะสำเร็จราบรื่นยิ่งขึ้น ทำน้อยแต่ได้ผลมาก ไม่ว่าทำอะไรก็รู้สึกว่าจะสำเร็จไปหมด เพราะว่ามีบุญเก่า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง คอยเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านนั่นเอง ชีวิตของท่านจากนี้ไปจะได้หลุดพ้นจากความยากจน ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนในไม่ช้า ความร่ำรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ชีวิตท่านจะมีแต่คำว่าโชคดี เงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้าบัญชี ดังที่กล่าวไปแล้วว่า คนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนั้น มีเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คอยปกปักรักษา คอยประทานพรให้โชคให้ลาภ ทำความดีเพียงเล็กน้อย ก็จะได้อานิสงส์ผลบุญอันมากมายมหาศาล ทำอะไรก็ดูดี ทำสิ่งไหนก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด ขอให้ท่านเตรียมตัวรับมือกับความร่ำรวยไว้ให้ดีๆ อาจจะต้องตกตะลึงกันทั้งบ้าน เพราะท่านจะมีในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยคิดเคยฝัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ รถป้ายแดง ทรัพย์สินเงินทองต่างๆ จะแปรเปลี่ยนจากความฝัน เปลี่ยนเป็นความจริง มาปรากฏอยู่ตรงหน้าท่านอย่างแน่นอน หลังจากที่ท่านฟังคำทำนายนี้จบแล้ว ถ้าอยากให้คำทำนายนี้ส่งผลเป็นจริง อย่าได้พลาดโอกาสนี้เด็ดขาด จงตั้งจิตอธิษฐาน แล้วพิมพ์คำว่า สาธุ ไปเขียนในสิ่งที่ท่านต้องการลงใต้คอมเมนต์ หลายท่านจะสมดังใจปรารถนาอย่างแน่นอน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ